ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับ MPPT นะครับที่ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับในการใช้ชาร์จ แบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ เป็นจักรยานก็ได้นะครับที่เป็นระบบ สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ นะครับตัวนี้ผมใช้เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับกดตัวบนค้างไว้นะครับ พอขึ้น B D Y E แล้วก็กดขึ้นนะครับเพื่อเพิ่ม โวลต์นะครับแล้วก็กด ปุ่มล่างเพื่อจะลดโวลต์นะครับตอนนี้ผมเพิ่มนะครับเพราะว่าแบตผมเป็น ระบบเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับตั้งไว้ที่ แปดสิบห้าโวลต์นะครับเพราะว่าตั้งได้สูงสุดแค่แปดสิบห้าโวลต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับเจ็ดสิบเก้าแล้วครับ เราตั้งโวลต์ไว้ที่ ชาร์จแบตนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับแบตตะกั่วหรือว่าแบตลิเธียมนะครับตั้งให้ตรงนะครับ ค่าชาร์จนะครับเราสามารถไปดูใน ตัวชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จก็ได้นะครับว่ากระแสชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแรงดันชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ อ่า นี่ครับกดตัวบนค้างไว้ครับ D Y E นะครับก็ ตั้งชาร์จไว้ที่แปดสิบห้าโวลต์นะครับอันนี้ผมต่อ ไฟจากแบตเตอรี่ดูนะครับ ใช้ step down นะครับ จ่ายกระแสมานะครับลองดูนะครับ ลองชาร์จดูนะครับเนี่ยครับตัวบน เลขบนก็ จะเป็นแอมป์นะครับตัวล่างก็เป็นโวลต์นะครับ อันนี้เป็นโวลต์นะครับ ตอนนี้มาที่ สามจุดสอง แอมป์นะครับ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับเจ็ดสิบแปดโวลต์นะครับตอนนี้ที่ชาร์จอยู่นะครับ กดตัวล่างค้างไว้นะครับอ่าไฟแผงมาที่สิบเก้าโวลต์นะครับ มาที่ สองจุดเก้าแปด แอมป์นะครับ ไฟ input นะครับหรือว่าไฟจากแผงนะครับถ้าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ กดค้างนะครับเพื่อสลับกลับมาที่หน้านี้ครับ หน้า output นะครับเจ็ดสิบแปดโวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ นี่ครับไฟ input นะครับด้านล่างนะครับอันนี้ด้านบนนะครับ โอเคครับสำหรับรีวิวนะครับขอบคุณครับ